สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค ครับ รีวิวงานติดตั้งครับ เป็นชุดสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ที่อำเภอแก้งคอนะครับ ตำบลหนองไผ่นะครับ ตัวนี้ใช้ปั๊ม 1,500 วัตต์ high volt ของ Handuro นะครับ หย่อนที่ 4 ท่อนนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อเก่า บ่อ 4 นิ้วนะครับ บ่อรุ่นเก่า นะครับ ท่อเป็นนิ้วครึ่ง ปั๊มเป็นตัวผอมนะครับ high volt 1,500 วัตต์ อันนี้แดดประมาณ 10 โมงนะครับ 10 โมงเช้านะครับ อันนี้น้ำพอได้นะครับ ได้แค่นิ้วครึ่งนั่นแหละนะครับ สูบตัวเยอะกว่านี้ไม่ไหวนะครับ น้ำไม่ทันนะครับ แผงใช้แผง 450 นะครับ 4 แผงนะครับ เป็น mono half cell นะครับ ของซันพาว นะครับ อนุกรมกันนะครับ อนุกรมล้วนนะครับ อันนี้สเปคแผง นี่ 450 วัตต์นะครับ รุ่นนี้จะ VOC 50 โวลต์นะครับ กระแส short circuit จะ 11.4 นะครับ รุ่นนี้นะครับ โวลต์ใช้งานจริงก็ 41 โวลต์นะครับ กระแส ปกติก็อยู่ที่ 10 แอมป์นะครับซันพาว 450 mono half cell นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ควบคุมครับ 1,500 วัตต์ของ Handuro High Volt นะครับ สินค้าตัวนี้ประกัน 2 ปีนะครับ insert มีเบรกเกอร์ DC ให้นะครับ ตอนนี้แดด กระแสได้อยู่ที่ 5.9 แอมป์นะครับ รอบอยู่ 3,600 นะครับ อันนี้วัตต์อยู่ที่ 1,000 นะครับ 1,000 วัตต์นะครับ โวลต์ 171 โวลต์ รุ่นนี้เป็น high volt นะครับ high volt คืออะไร high volt คือรุ่นที่รับโวลต์ได้สูงนะครับ เดิมปกติมันจะมีรุ่นที่เป็น low volt ธรรมดา low volt ธรรมดาจะรับโวลต์ได้ที่ประมาณ 200 220 ประมาณนี้นะครับ รุ่น high volt ก็จะรับโวลต์ได้ที่สูงสุดที่ 400 430 โวลต์นะครับ VOC นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีแผงเยอะใช้แผงเยอะนะครับ รุ่นนี้อนุกรมล้วนสำหรับแผงที่กินโวลต์สูงๆไปจ่ายโวลต์ได้สูง รุ่นนี้ก็แนะนำนะครับเป็น high volt ตัวนี้นะครับแต่การทำงานก็จะช้ากว่าที่เป็น low volt ปกตินิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะกินโวลต์เยอะกว่านะครับ หน้า control เขาจะบอกอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับ DC โวลต์ต้องน้อยกว่า 430 นะครับ อันนี้ ถ้าเป็นตัว 750 วัตต์ 110 โวลต์ ตามสเปคโรงงานจะใช้แผงอยู่ที่ 3-4 แผงนะครับ ถ้าเป็นตัว 1,100 ก็ใช้ 4-5 แผงนะครับ ถ้าเป็นตัว 1,500 ก็ใช้ 6-7 แผงนะครับ 2,000 ก็ใช้อยู่ที่ 8 แผง นะครับ อันนี้คือสเปคเขา นะครับ แต่จริงๆมันก็ใส่ได้เยอะอยู่แหละนะครับ แต่อันนี้สเปคที่เขาแนะนำเราก็ดูโวลต์เป็นหลักเอานะครับ ดูโวลต์ จากแผงด้วยนะครับ แผงพี่ออกเท่าไหร่แผงออก 50 โวลต์ ตัว control รับได้ไม่เกิน 430 แล้วก็เอาโวลต์จากแผงนั่นแหละนะครับ บวกกันเอานะครับ ไม่เกินตรงนี้นะครับ VOC แต่จริงๆ แล้วก็ถ้าตามสูตรจริง ๆ ที่เขาติดตั้งกันก็ 1แรงก็3แผงแรงครึ่งก็4แผง นะครับไอตัว2แรงหรือตัว 1,500 วัตต์เนี่ยเขาก็ใส่กันอยู่ที่4แผง6แผง8แผงแล้วแต่นะครับแล้วแต่วัตต์แผงแล้วแต่โวลต์ของแผงนะครับอยากทำงานได้เร็วหน่อยหยุดช้าหน่อยก็ใช้แผงเยอะนะครับ ใช้แผงวัตต์เยอะโวลต์เยอะนะครับ ถ้าแผงน้อยก็ทำงานได้แต่อาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ สนใจงานติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ on grid off grid solar pump นะครับ ติดต่อได้นะครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับรับติดตั้งนะครับไม่ได้ไปทั่วประเทศนะครับไปบางพื้นที่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ของร้านได้นะครับ ลูกค้าจะสั่งเป็นเซ็ตไปลงเองก็ได้นะครับราคาก็จะประหยัดกว่านะครับ เป็นชุด4แผงแบบนี้นะครับมีประกอบตู้ต่อสายต่ออะไรให้นะครับ สั่งไปติดตั้งเองนะครับเราก็จัดส่งได้นะครับถ้าไม่ไกลมากนะครับ ลูกค้า จ่ายค่ารถได้นะครับก็มี ร้านจัดส่งให้ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ไกลต่างจังหวัดต่างภาค เราก็จะมีขนส่งนะครับขนส่งส่งให้ต่างหากนะครับ ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับงานติดตั้งถ้าเป็น จะไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ มีวันนี้ มีโอกาสมีเวลาว่างนะเนื่องจากเมื่อวานนี้ไปติดตั้งก็ ไม่ได้ลองน้ำกันนะครับครึ้มทั้งวันนะครับเมื่อวานนี้ครึ้มทั้งวัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ